ดีค่ะท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมเห็น นาคเทพคะโอเคสวยงามเนาะอยู่กลางภูเขานะคะปั้นมานานแล้วแหละสวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือ ภูเขาพนมสวายนะคะเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะเนาะทีนี้เรามาศึกษาว่าด้วยเรื่องของการ ที่ผู้คนนะคะเขาขึ้นมาแสวงบุญแล้วนะคะเขาจะมีการวางนะคะลักษณะหินแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะเขาจะวางลักษณะหินแบบนี้ทุกที่เลยนะคะเขาจะวางอยู่ด้านบนนะคะจริงๆแล้วนะคะมันจะมาจากคตินะคะว่าคนโบราณเนี่ยนะเป็นคนยากคนจนเนี่ยเวลาจะไปร่วมสร้างอะไรร่วมประกอบพิธีกรรมอะไรมีการสร้างวาสร้างสถูปสร้างเจดีย์สร้างศาสนสถานสร้างพระพุทธรูปสร้างรูปต่างๆถือว่าเป็นการสะสมบารมีของเองเนี่ยคนยากคนจนมักไม่มีนะคะไม่มีทรัพย์สมบัติที่จะไปร่วมบริจาคร่วมสร้างเพราะว่าหาเช้ากินค่ำอาศัยแต่อาหารนะคะในการดำรงชีวิตอยู่นะคะดังนั้นนะคะคนลักษณะเหล่ากลุ่มนี้นะคะเขาจะมีการนำหินต่างๆที่มีการเก็บได้นะมีการเดินเก็บคงเก็บหินนู่นเก็บนี่นะคะมาร่วมการก่อนะคะมาไปร่วมบริจาคนะคะปานั้นก็ยังเกิดบุญวาสนาบารมีกับบุคคลนั้นอย่างมากมายหลากหลายตายไปแล้วก็ยังไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาอย่างมากมายที่ปรากฏนะคะเป็นตำนาน เป็นที่มาของเรื่องราวนะคะของการลักษณะการนำหินนำอิฐหินปูนทรายไปสร้างนะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะไม่ว่าแต่เป็นพระพุทธรูปรูปเคารพศาลหลอกศาลาวัดวาอารามศาสนสถานต่างๆล้วนแต่เป็นความเชื่อแต่ละศาสนาเองนะคะดังนั้นนะคะการที่ผู้คนเดินขึ้นมาบนภูเขาเนี่ยนะคะเขาต้องการที่จะ แสดงนะคะ แสดงสัญลักษณ์บางอย่างการไหว้พระพุทธเจ้านะคะคนโบราณก็มักจะนำหินมาซ้อนๆมาวางๆกันเพื่อให้สถานที่ตรงนั้นนั้นมีความแน่นหนามีความมั่นคงเวลาตนเองจากไปก็ยังทิ้งร่องรอยนะคะของการนำหินมาวางให้คนได้เดินตกหลุมตกบ่ออะไรก็จะเป็นที่ทางแบบสวยงามนะคะ10 คนมาหินมา10 ชิ้นนะคะมาวางกันมากมายเหลือเกินนะคะมาวางไว้นะคะมันก็จะกลายเป็นทันหนทางที่โล่งเตียงนะคะสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้คนที่มาและยังแสดงให้เห็นว่ามีผู้คนในยุคก่อนหรือในคราก่อนนั้นได้เดินทางมาถึงที่ตรงนี้แล้วแล้วก็ยังมาแสวงบุญก่อนตัวเองเสียอีกนะคะเราที่เดินทางเข้ามาเราก็จะรู้ว่าอ๋อมีคนมาที่นี่แล้วมีมาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นแหล่งโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะแล้วก็จึงกลายเป็นพัฒนาการเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นการนำหินมาวางเป็นชั้นขึ้นมาจนกลายเป็นทางเดินจนกลายเป็น ที่วางของจนกลายเป็นสถานที่งดงามสวยงามนะคะด้วยร่วมแรงร่วมใจกันในลักษณะเช่นนี้นะคะอันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพนะแล้วก็ตนอยากจะทำบุญทนิฐานกับที่มาจากการวางหินซ้อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าบุคคลใดนะมีการอธิษฐานจิตแล้วก็วางหินซ้อนนะคะได้ตรงโดยไม่ทลายลงเลยนะคะก็จะมีความเชื่อว่าโชคชะตาวาสนาบารมีของผู้นั้นนั้นจะมีโชคชะตาวาสนาบารมีในรอบปีจะเฮงๆจะปังๆจะรวยในรอบปีนะคะโชคชะตาวาสนาบารมีก็ดีในรอบปีทำอะไรก็จะสำเร็จผลแล้วก็บุญที่มีการวางหินซ้อนกันขึ้นปล่อยเป็นพุทธบูชานั้นก็จะนำมาซึ่งการมีอายุยืนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและดีกับลูกกับหลานเป็นร่มโพร่มใส ให้ลูกให้หลานนะคะยืนยาวอยู่ต่อไปอีกตราบเท่านานนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานคติที่มาของการวางซ้อนกันขึ้นมา ด้วยอาจจะเป็นการเปลี่ยนโชคชะตาวาสนาบารมี อาจจะเป็นการค้ำดวงค้ำชะตาชีวิตของตนเอง จากที่กำลังตกต่ำจากที่กำลังตกเหวให้เฟื่องฟูเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งนะคะว่าเรื่องของการวางซ้อนเพื่อการเสริมชะตาวาสนาบารมีของตนเอง จากอาจารย์ yasothara s สิริภาภากรกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะที่ติดตาม